พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม พัมพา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 มพะรำพามพัมพัมพามพะรำพัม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 พะรำพัมพามพัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม พัมพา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 มพะรำพามพัมพัมพามพะรำพัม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 พะรำพัมพาม
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป วิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดรับชมด้วยความสนุก
อ่ะสำหรับวันนี้เราอยู่กับเกม มวยไทยนะ มวยไทย ค่าย พี เจ วันนี้เราเอาทุนมา สามร้อย บาท มา bet สี่บาท สูตรเดิมเลย เทอร์โบ เริ่มต้นด้วยเลขสี่อุ้ย เลขสวยแล้วเข้าเลย เฮ้ย ฮัลโหล What ไป อืม ต้องเอาเป็นรูป ไอ้นี่นะ นักมวยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยอุ้ย สี่ตัว โอ้โหเรียงเรียงหน่อยดิ เอาเป็นลายๆเดียวกันอะ เฮ้ย อย่าบอกช็อต ช็อตเดียวอยู่อะ มาอีก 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 อือหือ มาอีก เออ ตัวหนึ่ง ทางขวา แบ่งเราตรงนี้เลยฮะ สามสามหมุน เฮ้ย สวย โอ้วาย จ่ายด้วยวาย โอ้จ่ายด้วยวาย เกมนี้จ่ายด้วยวายแพงสุดนะ อืม มาอีก สวย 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 สามตัว โอ้ หมุนสุดท้าย โอ้โห ดูดิ อืม โอเค วิ่งไม้แรกแม่งเอาเลย เฮ้ย ไม่เคยทำให้ผิดหวัง สองศูนย์สามศูนย์ โอ้เบ็ดเจ็ดกัน เบ็ดเจ็ดกัน ตามสูตร เดี๋ยวผิดสูตร เอ้า เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ย เกมมัน มันเป็นอะไรวะ เออ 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 โอ้โห มีตั้งตัวหนึ่ง อื้อหืออยู่แถวล่างซะด้วย อ๋อฮะ อันนี้เข้าเฉยๆแต่ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย อืม สงสัยเข้าเฉยๆแต่ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย ได้นิดหน่อย เออ แปดเก้า อืม ถือว่าเบ็ดเจ็ดไปละ รีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยน ไม่ช่วยเลยเบ็ดเจ็ด เออ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
What จะบ้าหรือไงเนี่ย หมุนเป็นเข้า โอ้โห วันนี้มากับดวง บอกไว้ก่อน ขอหนักๆในช็อตเดียว อยู่ อือตัวเดียว มาอีกสิ มาสักสามสี่ตัว อือหือ มาอีก อืมจะบอกให้สองตัวฮัลโหลเออ แถวเดียวกัน อืมใกล้แล้ว ว่ะ สองหมุนสุดท้าย เฮ้ยหมุนสุดท้าย แค่รู้เรื่องแต่ยังได้สี่สี่สองศูนย์ต่อเลย bet ยี่เนี่ย ไล่ bet มาจนถึง bet ยี่แล้วเนี่ย อืม เข้าบ่อยจ่ายบ้างไม่ใช่เข้าเข้าไปให้ดูในเกมแล้วไม่จ่าย อืมเออช็อตแรกมาสองตัวได้อยู่ คราวนี้มาอีกสามสี่ตัว อือทีละสองได้อยู่ โอ้โหแถวสามแถวสามมาไปแถวสาม มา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 เออแถวสามตรงไหนก็ได้ รอแถวสุดท้ายเลยเฮ้ยมาอีก สี่หมุน มาอีก มาอีก อืม หืม อือหือ ยังมาแค่นี้ หนึ่งแปดสองศูนย์ไม่แย่ เพิ่ม bet แล้วสี่สี่สิบแล้วเพิ่ม bet สี่สิบแล้วนะ <coughs> อืมเข้าไปแล้วเมื่อกี้หันไปดูไอ้นี่มา เอาวะ สองตัว อย่าบอกให้แค่สองตัว
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เออแถวเดียวกันเลยแถวเดียวกัน อืม หมุนสุดท้าย ว่าไอ้เบสสี่สิบให้แค่นิดหน่อยนะ โอ <laughs> เค โอเค อีกรอบนะสักทีเข้าอีกสักที เกมเออนั่นไอ้เหี้ยเหมือนสั่งได้ไอ้สัตว์เกมมึงบั๊กปะเนี่ย
พี่บอกตรงๆ
ฮัลโหล
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เกมบั๊กปะเนี่ย สองตัว เออเกมมึงบั๊กปะไม่รู้เนี่ย กดเป็นเข้ากดเป็นเข้า อือหือ อ่ะ มาให้แค่สี่ตัวเหรอ มาอีกขอมาสักสามอ่ะอุ้ย ตรงนี้ มาอีกเอาตรงนี้ เอ่อ หมุนสุดท้าย อื้อหือ โอ้โหโอเครู้เรื่องกระเบื้องแล้ว ทุนมาสามร้อย กำไร เกือบหมื่นเกือบหมื่นนะโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าเกมมันติดบั๊กเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเข้ารัวๆเลยนะเจอกันคลิปหน้า